เราจะทำยังไงต่อ
พี่
เอาไปไหน
เอาไปที่ห้องผม
เอาไปที่ห้อง
อยากเกิด
โอเค กี่เดือนอ่ะถึงจะโตอ่ะ
ไม่รู้นะ
เคยปลูกบ้างไหม
ยัง
นี่จะปลูกแบบมันมีต้นกล้าหรือเป็นเมล็ดเราเพาะเป็นเมล็ดเหรอ
มาเลย
มีเยอะไหมเมล็ด
ไม่เยอะ
เดี๋ยวพี่
พี่ถือได้ไหม
ได้มา
สี่อัน
วางนี้วางนี้อ่ะ
สี่อันได้ไหม
สี่อันได้ ไปปลูกกัน ไปทางไหน นำทางไปเลย
ไอ้ยะ
โอ้ตกหมดแล้วเก็บแล้ว นี่นะครับบรรยากาศตอนเย็น เราจะไปปลูกลำไยคริสตัลกันนะครับ นี่ ไหนอ่ะเมล็ดอยู่ไหนอ่ะ นี่นะครับ บรรยากาศ ลมเย็นสบาย สดชื่นนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
มาเลย
เมล็ดเหรอ เมล็ดมันเป็นแบบไหนอ่ะ
แตกแล้ว
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ
แตกแล้ว
แตกแล้ว <laughs> ถึงปีไหมจะได้กินนะ ไม่ถึงแล้วเนาะ <coughs> โอ้เม็ดใหญ่ดีนะ
แตกไว
พี่ยังไม่เคยกินเลยเนี่ยไอ้ลำไยคริสตัลอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ออกแล้วอันนี้แตกเยอะแล้วนี่
ต้องใส่ปุ๋ยบ้างไหม ต้องใส่ปุ๋ยบ้างไหม
อันนี้แตกไวนี่
นะ
แตกแล้ว
อ๋อ เม็ดเหมือนลูกขนุนเลยนะ <coughs> เท่ากับเม็ดขนุนเลยเม็ดขนุนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ถ้าแตกไปนี่เร็วเลยพี่
พอได้โตพอได้กินด้วยกันนะ
โอ้แตกไวเว้ย
<laughs> อร่อย
ได้กี่ลูกวะ
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไว้ไหนตรงนี้ ไว้ตรงนี้เลยเหรอ โอเคแล้วก็ต้องรดน้ำบ่อยๆไหม นะครับ นัก ออกกำลังกายกันนะครับตอนเย็นๆ ครับโอ้หล่อมากเลยลุงรัต ไปดู นักกีฬาตอนเย็นนะครับ <coughs> อุ้ย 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 สุดยอดนะครับ ดูผู้ชายนะครับ กล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ นี่ ต้องซูมใช่ไหมครับ นี่ ทำไมคนนี้ออกยิ่งออกยิ่งมีพุงครับ โอ้ยโอ้ย ทำไมยิ่งออกยิ่งมีพุงยังครับ
พุงอะไร10 โลละ
<laughs> โอ้ อุ้ย อุ้ย 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยสุดยอด เกือบ40แล้วนะครับแต่ก็ยังแจ๋วอยู่นี่ <laughs> อดุลา
ไม่ทุกคน
อุ้ย ออกแรงหน่อยล่ะอย่าเบ่งนะ เออ เออ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ